อยู่บ้านก็มีขนมกินได้ สั่ง 7-Eleven Delivery สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iJUSTreview กันอีกเช่นเคยค่ะ อันดับแรกนะคะก็ให้เข้าตัวแอป 7-Eleven ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตั้งแอป 7-Eleven หรือว่ายังไม่ได้เป็นสมาชิก All Member สามารถไปรับชมได้ในคลิปของเราคือวิธีสมัคร All Member 7 App ผ่านมือถือด้วยตัวเองค่ะ เราเคยทำคลิปไว้แล้วค่ะสำหรับคนที่เป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้ว และได้ทำการเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะ ให้เราไปกดที่รูปไอคอน 7 Delivery ค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้เปิด GPS นะคะ มันจะขึ้นขออนุญาตเข้าถึงพิกัดของคุณค่ะ ก็ให้เรากดตกลงไปนะคะ หรือว่าเราจะมาเปิดเองตรงไอคอนตำแหน่งพิกัดก็ได้ค่ะ หลังจากที่เรากดตกลงเรียบร้อยแล้ว มันจะเข้ามาสู่หน้า 7-Eleven Delivery ค่ะ ในส่วนของข้างบนนะคะ ก็จะเป็นที่อยู่ของเรา ซึ่งเขาจะทำการจัดส่งมาตามที่อยู่นี้ค่ะ เราสามารถแก้ไขที่อยู่จัดส่งได้ หรือว่าเราจะเลือกรับเองที่ร้านก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ให้เรามาเลือกซื้อของนะคะ โดยปกติแล้วเราจะชอบไปที่โปรโมชั่นค่ะ ว่าตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอะไรให้ซื้อบ้าง ก็ดูมันจะมีทั้งหมดคือสินค้าทั้งหมดที่ตอนนี้จัดรายการโปรโมชั่นอยู่ค่ะ หรือว่าเราจะมาที่แท็บเฉพาะ 7 Delivery ก็ถ้าสมมุติว่าเป็นแท็บนี้ค่ะ มันจะโปรโมชั่นไม่เหมือนกับหน้าร้าน หรือว่าเราจะมาดูแลกซื้อ หรือว่าเราจะมาดูลดอย่างแรง หรือว่า อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ ตัวขนมจีบกุ้ง ซึ่งขนมจีบกุ้งเราก็มาดูโปรโมชั่นตอนนี้ค่ะ ถ้าเป็นซื้อ 2 ชิ้นนะคะ มันจะเหลือ 30 บาท จากปกติที่เราจะซื้อ 2 ไม้เนี่ยค่ะ มันจะ 42 บาท อันนี้น่าสนใจมาก ก็เราจะคลิกใส่ตะกร้าไว้นะคะ มาดูต่อค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็จะมีแท็บจับคู่อิ่มคุ้มนะคะ มีแท็บ Save More แท็บสำหรับ member แท็บคูปองไลน์ก็บางครั้งอะค่ะ มันจะมีพวกโปรโมชั่นที่เป็นสำหรับคูปองไลน์ซึ่งถ้าอันไหนที่เป็นโปรโมชั่นคูปองไลน์เดี๋ยวตอนซื้อค่ะ เราต้อง add คูปองไลน์ไปด้วยนะคะ ไม่นั้นเดี๋ยวมันไม่หักส่วนลดให้เราค่ะ แล้วก็จะมีแท็บสินค้าที่ร่วมรายการยิ่งใช้ยิ่งได้ แล้วก็มีแท็บโปรเด็ดประจำเดือนค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าค่ะ สินค้าตัวต่อมาที่เราจะซื้อนะคะ ก็จะเป็นตัวไอติมคุริโกะ Giant Cone Cloud Strawberry Cheesecake ค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะจะต้องใช้คูปองไลน์ค่ะ มันจะ ได้ราคา 25 บาท ซึ่งปกติแล้วจะอยู่ราคาที่ 35 บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะบอกตอนท้ายว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ ก็ตัวถัดมาตัวนี้ก็น่าสนใจค่ะ เป็นช็อกโกแลต Hershey Nugget Creamy Strawberry ก็ตัวนี้ซื้อ 1 แถม 1 ค่ะ สินค้าตัวถัดมาที่เราซื้อนะคะ ก็จะเป็นคุริโกะป๊อกกี้รสอัลมอนด์ค่ะ ซึ่งคุริโกะป๊อกกี้เราซื้อ 2 ชิ้นนะคะ ในราคา 30 บาทค่ะ ซึ่งถ้าเป็นสมาชิก All Member ก็จะได้ลดอีก 1 บาทค่ะ หลังจากที่เลือกสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดที่ดูตะกร้าสินค้าค่ะ เมื่อกดเข้ามาจะเห็นว่าในตะกร้าของเรามีสินค้าตัวไหนบ้าง ก็ทำการทวนรายการว่าถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดปุ่มสั่งซื้อเลยค่ะ จะมายังหน้าสั่งซื้อสินค้าค่ะ ก็จะมีรายละเอียดข้อมูลของลูกค้าที่อยู่จัดส่งนะคะ เราสามารถเลือกเวลารับสินค้าได้ ซึ่งของเรานะคะ เราเลือกเป็นรับทันที แต่ว่าถ้าใครต้องการระบุเวลาก็ได้ค่ะสำหรับใครที่มีคูปองส่วนลดหรือว่าสินค้าบางตัวที่ต้องใช้คูปองต่างๆ ก็ให้มากดที่ดูเพิ่มเติมแล้วก็เลือกคูปองค่ะสำหรับของเรานั้นมันมีสินค้าตัวหนึ่งค่ะ ที่ต้องใช้คูปองไลน์แล้วก็จะมาคลิกเลือกที่อื่นๆ แล้วก็เลือกคูปองที่เป็นตัวไอติมค่ะ จากนั้นกดปุ่มตกลงแล้วก็จะได้คูปองมาแล้วนะคะ ต่อมาให้เลือกวิธีการชำระเงินค่ะ สามารถเลือกเป็นชำระทันทีผ่าน TrueMoney Wallet หรือว่าจะเลือกเป็นชำระเงินปลายทางค่ะ โดยเงินสดหรือว่าจะเป็นทาง True Money Wallet ก็ได้ค่ะ ซึ่งสำหรับเรานะคะ เราเลือกเป็นชำระปลายทางผ่าน True Money Wallet ค่ะ หลังจากที่เราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดปุ่มดำเนินการต่อค่ะ วิธีการชำระเงินค่ะ เราเลือกเป็น True Money Wallet ค่ะ ยอดรวมสินค้าทั้งหมดที่ยังไม่ได้หักค่าส่วนลดต่างๆนะคะ ก็จะเป็นเงิน 171 บาท ค่าจัดส่ง 0 บาท เพราะว่าถ้าสั่งสินค้าเกิน 100 บาทค่ะ มันจะจัดส่งฟรี อันนี้เราไม่แน่ใจว่าหลังหักส่วนลดทุกอย่างเราต้องเกิน 100 บาทป่ะนะคะ เดี๋ยวอาจจะเพื่อนๆต้องดูอีกทีหนึ่ง ส่วนลดทั้งหมด 51 บาทค่ะ แล้วก็มีเราใช้คูปองไลน์นะคะ ส่วนลดไอติมก็ 10 บาทค่ะ รวมทั้งสิ้นที่เราต้องจ่ายนะคะ ก็จะเป็นเงิน 110 บาทค่ะ สำหรับแต้มที่เราจะได้รับ All Member นะคะ ก็จะได้รับ 33 แต้มค่ะ ซึ่งจำนวนเงินกับแต้มตรงนี้ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับสินค้าที่เพื่อนๆได้เลือกซื้อนะคะสำหรับโปรโมชั่นก็ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นณเวลานั้นนะคะ หลังจากที่เราทวนส่วนลดยอดรวม ราคารวมต่างๆเรียบร้อยแล้ว เราคิดว่าข้อมูลถูกต้องให้เรากดปุ่มยืนยันการสั่งสินค้าได้เลยค่ะ หลังจากกดปุ่มเสร็จ ให้ทำการรอสักครู่หนึ่งค่ะ ระบบจะบอกว่าคุณจะได้รับสินค้าระยะเวลาช่วงไหน แล้วก็จะบอกสถานะว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว ตอนนี้นะคะก็มีรอรับออเดอร์ แล้วก็จัดเตรียมสินค้าตอนนี้พนักงานกำลังจัดเตรียมสินค้าให้อยู่ค่ะสำหรับช่วงนี้เราสามารถปิดแอปไปได้ค่ะ หรือว่าเราจะทำการเปิดหน้านี้เพื่อดูว่า เอ๊ะ พนักงานกำลังจัดส่งมายัง หรือว่ายังไง ตอนนี้นะคะ พนักงานก็กำลังมาจัดส่งให้เราค่ะ ก็รอสักครู่นึงนะคะ เมื่อพนักงานมาถึงของเราเลือกเป็นแบบชำระเงินปลายทางผ่าน TrueMoneyWallet ให้เข้าแอป 7 แล้วก็กดจ่ายเงินค่ะ ยื่นบาร์โค้ดให้พนักงานสแกนได้เลยค่ะ พนักงานจะเอามือถืออีกเครื่องหนึ่งค่ะ มาทำการสแกนบาร์โค้ดของเรา ณ ตอนนี้ค่ะก็เท่ากับเราจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สำหรับใครที่จ่ายผ่าน TrueMoneyWallet นะคะ อย่าลืมตรวจเช็คยอดเงินก่อนว่าเรามียอดเงินคงเหลือเพียงพอหรือไม่สำหรับใครที่ยอดเงินไม่พอนะคะ เรามีทำคลิปไว้แล้วค่ะ ช่องทางวิธีเติมเงิน TrueMoneyWallet ค่ะ สามารถไปดูคลิปเราได้ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่มี TrueMoneyWallet นะคะ เราก็มีวิธีสมัคร TrueMoneyWallet สามารถไปดูในคลิปเราได้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องต่อไป ขอบคุณมากค่ะ